เฮ้ยกูบอกเลยบรรยากาศช่วงนี้แม่งโคตรหนาวประเทศไทยไม่เคยหนาวขนาดนี้มาก่อนเอาจริงมันก็หนาวทุกทีอะไรใช่ไหมแล้วดู mod นี่สิโอ้โห มีชุดน่ารักๆให้ใส่ด้วยโอ้รู้สึกอุ่นขึ้นเยอะเลยดูก็โดดลงทะเลแม่งเลยสัตว์โอเคช่างแม่งเหอะมารีวิว mod เลยดีกว่าเราจะเริ่มจากของที่มีใน mod นี้บ้างนะซึ่งของที่มีใน mod นี้ก็ เออดูกันเอาเองแล้วกันกูก็ไม่รู้มันก็มันคืออะไรแต่ที่น่าสังเกตมากที่สุดคือไอ้สามหุ่นเนี่ยกูว่ามันแปลกๆเลยเนี่ยมันคุ้นๆแปลกๆวะ กูแค่คิดไปเองแหละส่วนของอื่นๆอันนี้น่าจะเป็นเออฟองน้ำเน่าไอ้เชี่ยสปอนบ๊อบไม่นะเดี๋ยวกูจะเอามึงโยนลงทะเลเดี๋ยวนี้แหละกลับสู่ซ้อนทะเลไปนะเพื่อนนี่คืออะไรน้ำผึ้งเหรอโอ้เงิน โอ้ไม่จำเป็นไอ้สัตว์โลกนี้ไม่จำเป็นต้องใช้เงินแค่กูจะเอาชีวิตรอดแม่งยังไม่รอดเลยสัตว์เงินมึงจะมาทำไมเนี่ยของพวกนี้ก็น่าจะเป็นอาหารแหละซึ่งเอ่อกินไม่ได้สามารถเอาไอ้ฟางข้าวนี่ไปทำเป็นชุดได้โอ้เสื้อกันหนาวไอ้เสียเวลาเว้ยอันต่อไปเลยดีกว่านี่เลยเหล่าพวก mod และ monster สุดแปลกตาเอาแบบ basic basic ก่อนแล้วกันอ่ะตัวอะไรว้าว ไม่ basic ละมันชื่อว่าอะไรเนี่ยมันชื่อว่ามินทาลูโอร่างกายมันคุ้นๆนะเนี่ยคล้ายๆควายแถวบ้านกูเลยมันตีแรงมากเป็นไปไม่ได้งั้นมึงรอกูแป๊บเท่านี้ก็ปลอดภัยแล้วเราจะมาดูตัวมันก่อนนะควายหรือกระทิงวะกระทิงแหละแล้วก็มีผ้าปะเตี่ยวแล้วก็ถือขวานสองอันเท่ดีนะ มันไม่เท่เพราะอย่างนี้เนี่ยแหละมึงมาต่อยกูเลยดีกว่าวะนี่เนี่ยพอมันตายปุ๊บมันก็จะนอนกองกับพื้นแล้วก็จะไม่ฟื้นขึ้นมาอีกโทริโอฟื้นมาก่อนเฮ้ยฮัลโหล เออนี่ไงได้ละเซอร์ล่าเซอรี่เซอร์เซอร์อะไรมึงคิดว่ามึงจะน่ารักกว่ากูเหรอมึงจะไปไหนสัตว์มึงนี่เลยอีดอกไม่มีใครน่ารักไปกว่ากูจะว่าไปมันทำอะไรได้วะสดชื่นเลยดิสดชื่นเลยดิ โอ้ยมีหลากหลายสีซะด้วยไหนวางเยอะๆเลยซิว่าไงสาวๆแม่งดิ้นเป็นปลากระเบนกันเต็มเลยชิบหายไม่ใช่นางเงือกละมาสองอันเลยแล้วกันมันสีคล้ายกันดิอันนี้โอ้ my god ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยคิมบิลอหมาสามหัวเหมือนจะเคยได้ยินผ่านๆว่าเป็นสัตว์ในตำนานแห่งนรกที่เอ่อกินผักและวัชพืชเป็นอาหารนี่ฝัดโลด้าไปหนึ่งทีหลับไปซะไอหมาโง่แกทำให้ฉันดูอุบาทโอเคต่อมาอีกตัวนึงก็คือชื่อยาวๆนี่ เฮ้ยเฮียน่าเกลียดน่ากลัวไอสัตว์มึงอยู่ไม่ถึงสองวิพอไอชิบหายอะไรก็ไม่รู้อูล่าอูอูลาลาโกหมาป่าธรรมดาทั่วไปที่มีขนาดตัวเท่าคนเสื้อกูยังไม่ขาดใช่ไหมโอเคเสื้อยังไม่ขาดตายซะนี่ไงชุดที่จะไปทำเป็นหนังหมาป่าโอเคเลยเนี่ยตายรัวๆซะไอเป็ดเอ้ยโอ้โอ้ shit what the fuck มันพ่นน้ำลายใส่กูด้วยไอสัตว์นี่มารยาทอะมีไหมโอ้ย ลักษณะตัวแม่งเป็นแบบสิงโตติดปีกเชี่ยมีหางเป็นก้านมะพร้าวตัวขนาดมหึมาใหญ่กว่าคนอีกแล้วเนี่ยเอาเป็นว่าตัวนี้เท่ดีแต่ก็นั่นไงคือมันเป็นบอสเลยเว้ยแต่กูทำให้มันดูกากเฉยอันนี้ชื่ออะไรเนี่ยไฮดราเออมันต้องอย่างนี้สิวะตัวละครสุดเท่ โอ้ยใช่แม่งพ่นน้ำลายใส่กูไอ้กูขอขึ้นไปชมร่างกายอันสง่างามของมึงหน่อยตัวมันมีสามหัวแล้วก็สามารถพ่นพิษได้โอ้เฮียกูแหลกเพราะอย่างนี้นี่เองไอ้เชี่ยนี่ นั่นแหละ อ้าวเฮียกูตีไปทีเดียวทำไมหัวหายไปสามหัวเลยวะแยกกันอยู่รวมหมู่เราตายเอ้ยนั่นมันอะไรนะเหมือนมันจะ drop ชิ้นส่วนรากผักชีของมันมาให้นะแต่ไม่เอาอะนี่คือ ฮะ ตัวอะไรวะเนี่ย อ๋อ เมลิซ่า ไอที่มันสาบเป็นหินแบบไอไอตัวประกอบสามตัวนั่นน่ะ แล้วมึงไม่เห็นสาบกูเป็นหินได้วะ กูจ้องตากูจะเขม็งกัน อุ้ยเฮีย เอ้า เรียบร้อย จุ่มขี้ไง drop หัวให้จริงด้วย เดี๋ยวจะเอาไปเก็บให้มันปลอดภัยหน่อยแล้วกัน เอาเป็นว่าเอาตัวตาแดงก่อน กูดูว่าจะเป็น monster โหด นี่พวกมึงทำอะไรได้มั้งวะเนี่ย เอ้ย อุ้ย โอ้โห นี่สิวะ ใช่เลย monster สุดโหดแล้วมึงจะไปไหนนะเฮ้ย มึงลงมานี่เลยนะ ลงมานี่เลยกูจะเป็น Dragon Slayer เรียบร้อย ตกใจเลยสิ ว่าทำไมมึงโดนตบทีเดียวตาย เพราะกูน่ะ คือมึงจะไปไหนหอย เออจะว่าไปฆ่าแล้วได้แล้ววะ เป็น Dragon Slayer เรียบร้อยอ๋อจริงกูควรจะรีวิวชุดเกราะก่อนไม่ใช่เหรอวะ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ และนี่ก็คือยาวิเศษ เอาเป็นว่ามันแดกไม่ได้ดีกว่า เอาแดกได้ละเราชุดก่อนแล้วยุทโธปกรณ์สุดเท่ไงล่ะ มาชุด basic กันแรกก็คือชุดนี้ใหญ่อย่างที่เห็นทั่วไป กูใส่ชุดนี้ปุ๊บ กูกลายเป็นกระป๋อมทะเลเลย แม่งอะไรวะเนี่ย ไม่เห็นน่ารักเลย หลับไม่ได้ โยนทิ้ง อย่าไปสนใจไอ้ชุดขยะเนี่ย โอ้โห อันเมื่อกี้กูว่าแย่แล้ว อันนี้แย่กว่า เมื่อกี้เป็นกระป๋อมทะเล อันนี้กูกลายเป็นสิงโตทะเลเลยอ๋อชุดจะมีความสามารถพิเศษ แต่มันเป็นยังไง ถ้ามึงจะใส่ชุดนี้มึงใส่แค่แบบ เนี่ย แค่ลำตัวกับกางเกงก็พอละแค่นี้ก็ทำให้มึงรู้สึกเท่ปีศาจน่ะ มันเกิดขึ้นได้กับทุกคน และกูก็คือราชา หรือโคตรราชาปีศาจโห นี่มัน ผู้หญิงที่สามารถปกป้องเราได้ ชุดของไอ้เชี่ยนั่นไงไอ้กระทิงควาย กลายเป็นตัวอะไรวะเนี่ยเฮียน่าเกลียดน่ากลัวชิบหาย นี่มันไม่เท่เลย หัวบูดบูดโยนทิ้ง นี่มันต้องชุดก่ออย่างงี้ถึงจะเท่ เออ แม่งมีหน้าอกงอกขึ้นมาให้นิดนึงด้วยนะ ไม่ มันต้องใหญ่กว่านี้สิวะที่นี่ แล้วก็ชุดก่อนสุด อะไรวะเนี่ยทำไมมันน่าเกลียดอย่างงี้เนี่ย เอาเป็นว่า mod Review ก็น่าจะมีแค่นี้มั้ง มันไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มละ เดี๋ยวกูจะเอาลิงก์ไว้ในข้างล่างใต้คลิปแล้วกัน แล้วก็ไปเปิดแล้วก็ไปโหลดเองก็แล้วกัน คือมันน่าจะมีแค่นี้แหละ คือสิ่งที่กูสนใจมากที่สุดก็น่าจะเป็นพวกชุดนี่มากกว่านะ เนี่ย มันดีกว่า มันดีที่สุดเลยเนี่ยในบรรดาทั้งหมดเนี่ย เออ ก็น่าจะมีแค่นี้แหละ ตัดจบเลยดีไหมตัดจบเลยดีกว่า